ไอตัวสีชมพูเนี่ยที่เป็นสารเชื่อมระหว่างเซลล์เนี่ยมันน้อยลงหรือมันถูกทำลายไปมันถูกทำลายได้ มันจะถูกทำลายจากอะไรได้บ้าง เช่น 1 เราไปเช็ดถูหน้าแรงๆ 2 เราใช้แบบพวกโฟมล้างหน้าที่มันมีความเป็นกรดเป็นด่างที่มันไม่เหมาะสมกับผิวหน้าของเรา หรือการใช้เครื่องสำอางบางอย่างนะคะ พวกนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ชั้นบนสุดมันก็พร้อมที่จะแบบถูกเสียดสี พวกนี้มันก็จะเสื่อมสลายไปได้ มันก็มีผลทำให้เซลล์ชั้นบนหลุดออกไปได้ง่าย ผิวแห้งแก้ยังไงนะคะ ผิวของคนเราเนี่ยเวลาที่อายุมากขึ้นถึงแม้ว่าผิวเราจะเคยเป็นผิวมันมาก่อน แต่พวกเราบางทีเราจะสังเกตเนาะเฮ้ยหน้าลอก แต่ทำไมมันด้วยใช้กระดาษซับมันแต่หน้าแห้งเคยเป็นไหมเพราะว่าสมมติว่าอันนี้เป็นผิวนะคะนี่เป็นผิวหนังของเรา มันก็จะมีเขาเรียกว่ารูขุมขนใช่ไหมในรูขุมขนของเราเนี่ยค่ะมันก็จะมีพวกเขาเรียกว่าต่อมไขมันไอตัวต่อมไขมันตรงนี้นะคะ มันก็จะผลิตไขมันออกมาในรูขุมขนของเรานะคะแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วมันก็จะเคลือบผิว ถ้าเกิดว่าใครที่มีต่อมไขมันที่ active ก็จะหน้ามัน แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเจอในวัยรุ่นใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพออายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าต่อมไขมันมันทำงานน้อยลง ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าชั้น epidermis นะก็คือชั้นที่อยู่เหนือชั้นผิวหนังแท้ขึ้นไป ซึ่ง epidermis เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นได้หลายชั้นมากในนั้นแบบอีก 5-6 ชั้นนะคะ ข้างล่างสีแดงๆนะคะมันก็จะเป็นชั้นผิวหนังแท้ ซึ่งต่อมไขมันของเราเนี่ยนะคะมันก็อยู่ในชั้นผิวหนังแท้ ใต้ลงไปกว่านั้นอีกใต้ชั้นผิวหนังแท้ลงไปกว่านั้น มันก็จะเป็นชั้นไขมันละแต่ที่ผิวแห้งเนี่ยพวกเราก็ต้องแบบเอากล้องแบบจุลทรรศน์นะมาส่องดูนะคะ แล้วถ้าตรงนี้เราขยายออกมานะ มันจะมีเซลล์ผิวหนังของเรานะ เอาง่ายๆเหมือนอิฐบล็อกอย่างนี้แล้วกันนะพวกเรา มันก็คือเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่แหละนะคะ ถ้าเป็นชั้นบนสุดเนี่ยนะ มันก็จะกลายเป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ ในระหว่างเซลล์พวกนี้นะคะ มันก็จะมีจุดเชื่อมแบบนี้นะในทุกๆตำแหน่งของเซลล์นะคะ ให้เซลล์มันยึดเกาะประสานกัน ซึ่งถามว่าความสำคัญของการที่เซลล์มันยึดประสานกันเนี่ยก็คือมันก็จะช่วยเก็บความชุ่มชื้นของน้ำเนี่ยไว้กับผิวได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในชั้นขี้ไคลพวกนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเซลล์ที่แบบพร้อมที่จะหลุดออกไป แต่มันก็ยังมีส่วนหนึ่งเป็นเซลล์ที่มีชีวิต แต่ว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่แบบเป็นเซลล์ที่ตายไปแล้ว แต่ถึงแม้จะเป็นชั้นเซลล์ที่ตายไปแล้ว มันก็จะยังมีอะไรที่แบบยึดกันอยู่ ซึ่งในนี้มันก็จะมีพวกสารสำคัญอยู่ในนี้ไอตัวสีชมพูเนี่ยที่เป็นสารเชื่อมระหว่างเซลล์เนี่ยมันน้อยลงหรือมันถูกทำลายไป มันถูกทำลายได้ มันจะถูกทำลายจากอะไรได้บ้าง เช่น 1 เราไปเช็ดถูหน้าแรงๆ 2 เราใช้แบบพวกโฟมล้างหน้าที่มันมีความเป็นกรดเป็นด่างที่มันไม่เหมาะสมกับผิวหน้าของเรา หรือการใช้เครื่องสำอางบางอย่างนะคะ พวกนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ชั้นบนสุด มันก็พร้อมที่จะแบบถูกเสียดสี พวกนี้มันก็จะเสื่อมสลายไปได้ มันก็มีผลทำให้เซลล์ชั้นบนหลุดออกไปได้ง่าย แล้วความสำคัญ หลังจากนั้นคืออะไรก็คือว่าพอเซลล์พวกนี้มันหายไปสารสำคัญพวกนี้มันหายไปมันก็จะทำให้ข้างใต้ซึ่งเป็นตัวผิวของเราเนี่ยนะคะมันมีน้ำอยู่ในเซลล์และระหว่างเซลล์ใช่ไหมมันก็จะระเหยออกไปมันก็เลยเป็นที่มาว่าผิวของเราอ่ะมันก็จะแห้งได้นะคะทีนี้เราก็ต้องมารู้นะคะแล้วสารพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะรักษาสมดุลเนี่ยให้มันอยู่กับหน้าของเราอ่ะให้ผิวมีคุณภาพดีแล้วผิวไม่แห้งเนี่ยนะคะอย่างแรกคือเราก็อย่าไปทำลายมันล้างหน้าก็ไม่ต้องขัดถูหน้าแรงมันทำความสะอาดสารพวกนี้เขามีชื่อย่อของมันก็คือ CFC ก็คือ ceramide F ก็คือ fatty acid อีกอันหนึ่ง C ตัวสุดท้ายคือคอเลสเตอรอลพวกเรา ซึ่ง CFC เนี่ยนะคะมันก็คือเป็นเขาเรียกว่า emollient นะคะ emollient มันก็คือเป็นสารเหมือนเป็นตัวที่ปกป้องให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราโดยที่ตัวมันเองเนี่ยอาจไม่ได้เป็นตัวที่ให้น้ำกับผิวนะแต่ว่าถ้าเราขาดตัวนี้นะคะมันจะทำให้ผิวเราแห้งเพราะฉะนั้นผิวเราอ่ะจะต้องมี CFC ซึ่ง ceramide เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่มีโครงสร้างหลายแบบนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเลียนแบบธรรมชาติของผิวเราหมายถึงว่าถ้าทำจากเครื่องสำอางนะแล้วก็ fatty acid เนี่ยนะคะก็คือพวกกรดไขมันนะคะกรดไขมันอันเดียวกันกับที่เรากินไหมคะถูกต้องคอเลสเตอรอลเรากินอะไรคะไข่แดงได้จากเนื้อสัตว์คอเลสเตอรอลมาจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้นไม่ได้มาจากพืชถึงแม้ว่าเราไม่กินนะแต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันก็สร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมาได้ด้วยตับเราเองอยู่แล้วนะคะวันหนึ่งเนี่ยตับเราก็จะผลิตคอเลสเตอรอลเนี่ยขึ้นมาวันหนึ่งประมาณ 2-3,000 มิลลิกรัมต่อวันอยู่แล้ว fatty acid ในที่นี้นะก็มีโอเมก้าจริงๆก็คือโอเมก้า 6 จะสำคัญต่อในเรื่องของการสร้างผิวของเราได้จากน้ำมันพืชเยอะมากอยู่แล้วนะคะแต่ในทางกลับกันเราได้โอเมก้า 6 เยอะเกินไปถ้าเราได้เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เซลล์เราอักเสบเราก็ควรที่จะกินโอเมก้า 3 เพื่อที่จะไป balance ให้เซลล์มันไม่อักเสบ ceramide เนี่ยก็คือร่างกายเราก็สร้างขึ้นมาเองนะเขาก็ไปผลิตกันเองแต่ว่าการที่เรากินสารอาหารครบร่างกายมันจะไปจัดสรรแต่กำลังจะบอกพวกเราว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะมันก็คือในกลุ่มของพวกลิปิดนะคะถ้าพวกเรากินไขมันจากสัตว์พวกเราก็ได้ครบแล้วก็จะมาบอกพวกเราว่าไม่ต้องกลัวในการที่เราจะกินไขมันจากสัตว์นะแต่ประเด็นก็คือว่าให้เรารู้ปริมาณว่าอันไหนที่มันเหมาะสมโอเคไหมคะพวกนี้ต้องกินนะคะมันก็จะทำให้เนี่ยค่ะ CFC ก็คือเป็น emollient นะคะ emollient ก็คือพวกสารที่จะทำให้ผิวเราไม่แห้งนะคะแต่ตัวมันเองไม่ได้ดึงน้ำเข้ามาไว้กับเซลล์ผิวนะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะหนึ่งนะพวกเราก็ต้องเห็นก่อนว่าโครงสร้างตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นโครงสร้างที่อยู่ผิวบนสุดถ้าผิวบนสุดมันแห้งหมายถึงว่าอีกโครงสร้างสีชมพูเนี่ยเสื่อมหายไปมันก็จะทำให้น้ำใต้ผิวมันระเหยออกไป แล้วผิวเราก็จะสักๆแต่ประเด็นความมันบนใบหน้ามันมาจากต่อมไขมันที่มันอยู่ในใต้ชั้นผิวหนังแท้มันอยู่ลึกลงไปอีก เราก็เลยเจอว่าทำไมผิวอะทั้งแห้งและทั้งมันภายในเวลาเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดความมันบนใบหน้าลงต้องทำยังไงอะคะ ก็คือส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนละ อายุสัก 3 4 50 ขึ้นไปเนี่ยนะคะ มักจะไม่ค่อยเจอละ แต่ถ้าเกิดยังมีอยู่บ้าง แนะนำว่าถ้าไม่ได้รบกวนอะไรกับใบหน้าแบบมากเนี่ย ใช้กระดาษซับมันนิดๆหน่อยๆมันก็หายแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะว่าหน้าแห้งแก้ยังไงนะคะ 1. กินไขมันดีเข้าไป 2 ก็คืออย่าไปเช็ดถูหน้าแรงแล้วก็เลือกสบู่นะคะ โฟมล้างหน้าให้เหมาะกับผิวหน้า แล้วก็ใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะ มันจะมีอีกอันหนึ่ง ตัวที่ให้ความชุ่มชื้นให้น้ำเข้ากับผิวไปเลยนะเขาเรียกว่า hyaluronic เรียกสั้นๆว่าไฮยาต้องบอกกันนะว่าคนที่จะใช้แบบนี้ต้องเป็นคนที่ผิวดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าผิวมันแห้งมาก แล้วตัวนี้เวลาเราทา hyaluronic acid เข้าไป CFC ของเราไม่แข็งแรงเนี่ยนะคะ บางทีมันอาจจะดึงน้ำจากชั้นใต้ผิวก็คือตรงเนี้ยสีแดงๆเนี่ยเห็นไหมดึงน้ำปุ๊บน้ำก็พุ่งออกไป ดึงน้ำปุ๊บน้ำก็พุ่งออกไปไฮยานี่มาจากไหน ส่วนใหญ่แล้วก็คือ 1 ร่างกายเราสร้างได้เองแหละ มันสร้างได้แป๊บเดียว แล้วร่างกายเราก็มีเอนไซม์ในการย่อยสลายนะคะ มันก็จะสลายหายไปนะคะก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ 2 เราทามันได้ในเครื่องสำอางหลายๆ ชนิดก็สามารถทา hyaluronic acid เพื่อที่จะเป็นตัวที่แบบดึงน้ำเข้ามากักเก็บในชั้นใต้ผิวนะได้ หรือฉีดมันเข้าไปนะคะหนึ่งโมเลกุลของ hyaluronic acid เนี่ยค่ะมันจะดึงน้ำได้ประมาณ 1,000 โมเลกุล ก็คือดึงน้ำได้พันเท่า เพราะฉะนั้นผิวก็จะแบบว่าไม่แห้งถูกปะ hyaluronic acid เนี่ยถามว่าร่างกายมันสร้างจากอะไรได้ใช่ไหมคะ กินโปรตีนให้ถึง อย่าให้ขาดไขมันดี สร้างกำแพงที่เป็นตัวล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากำแพงนี้ไม่ดีหรือกำแพงมันพัง ต่อให้ไฮยากี่พันโมเลกุลก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุด back to basic นะคะ ก็กลับมาที่ในเรื่องของการจัดหน้าตาอาหารให้มันถึงค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกจันทร์อังคารศุกร์2 ทุ่มนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย